อืม แล้ววันเนี้ย หนูอ่ะ จะพูดยังไง จะอธิษฐานยังไงเนาะ ให้เราได้สมปรารถนาในเจ็ดวัน ในยี่สิบเอ็ดวัน ในเก้าสิบวัน อีกหกเดือนเนาะ อีกหกเดือนเนี่ย ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มันครูเนี่ย เฮ้ย จะทำยังไงดีวะ ให้เรามีงานทำใหม่ ที่เงินเดือนเยอะกว่านี้ แล้วก็ทำออนไลน์ประสบความสำเร็จให้ได้ ภายในระยะเวลาหกเดือน หกเดือนนี้นะคะ เป็นหกเดือนที่ สำหรับใครที่มีการเงินดีอยู่แล้วก็ดีไป แต่บางคนมีการเงินเยอะแล้วแต่ไม่มีความสุข ทำงานไม่มีความสุข ก็ต้องปรับความคิดให้เปลี่ยนเป็นเป็นขอบคุณ อ่า แล้วก็บอกรักเขา แล้วก็สั่งจิตว่า เฮ้ย โชคดีแค่ไหนนะ ที่เรามีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำ มีงานก็มีเงินใช่ไหม เออ ก็จงรัก งานที่ตัวเองทำซะนะ หรือวันนี้เราจะต้องเลิกออกจากงานหรือเลิกทำก็ให้เราอ่ะ ขอบคุณเขาซะ อ่ะ ที่ เขาเลี้ยงดูเรามาจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะไม่ทำ ก็เราไม่ได้เกลียดงานนี้นะ แต่เรา คู่ควรค่ะ ให้เราบอกกับตัวเองแบบนี้ว่า เราคู่ควร กับเงินเยอะกว่านี้ กับรายได้ที่เยอะกว่านี้ เหมือนที่ครูสมมติว่าครูตัดสินใจว่าจะไม่ขายขนมใช่ไหม วันหน้าอาจจะขายก็ได้ แต่ครูก็ไม่ได้เกลียดอาชีพนี้ นะ แต่ครูก็ขอบคุณเขาที่เคยเลี้ยงเรามา แล้วก็รู้สึกขอบคุณลูกค้า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วลูกก็จะไปต่อโดยการที่คิดดีพูดดีทำดีซื่อสัตย์จริงใจต่ออาชีพที่ตัวเองทำ ในระหว่างทางทุกคนอาจจะมีหนี้ใช่ไหมคะ ห้ามคิดถึงหนี้ห้ามบ่นห้ามพูดถึงหนี้เด็ดขาด คนที่เรียนกฎแรงดูดอ่ะเขาจะไม่มีเวลามามาคิดถึงหนี้เขามีเวลาที่โพสต์โพสต์ขายของอัดคลิป เพื่อให้เขาขายของดีให้ได้ เออสมมติว่าคุณอาจจะไม่มีหนี้แต่สำหรับคนที่มีหนี้มันอาจจะขยันกว่าชาวบ้านเช่น ไปทำงานมาตอนเย็นมาอัดคลิปทำธุรกิจ เพื่อขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณครูไม่รับตัวแทนจำหน่ายนะอ่ะครูยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนครูเนี่ยเออครูไปขายของมา หรือก่อนไปขายของครูจะอัดคลิปขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ หรือบางคนน่ะลูกศิษย์ของครูลุงที่ครูไปฟังคลิปกับครูลุงอ่ะนะคะ เขาทำคลิปตั้งนานอ่ะ ผ่านไปเป็นครึ่งปีแล้วก็แล้วก็ยังไม่ไม่ไม่มีใครทักมาซื้อ ของของเขาเลยอ่ะนี่แหละครูก็เลยไปเรียนรู้กับครูลุงครูลุงก็เลยบอกให้อธิษฐานแบบนี้นะคะ แล้วจะเกิดผลลัพธ์แล้วครูลองดูด้วยด้วยค่ะลองอธิษฐานตามที่ครูลุงสอน ก็เกิดผลลัพธ์จริงๆค่ะ